สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะหมกปลากะพง หรือว่าห่อหมก แต่เราจะใช้ฟักทองค่ะ ไปดูวิธีทำวิธีนึ่งกันเลยค่ะ จะทำฟักทอง จะห่อหมกปลากะพง แต่ว่าจะเอาฟักทองเนี่ย เป็นที่ห่อแทนใบตอง จะนึ่งฟักทองทั้งลูก อันนี้จะเจาะรอบข้างค่ะ อันนี้ต้องล้างฟักทองให้สะอาดก่อน อยู่กรุงเทพเหมือนกับอยู่ต่างจังหวัด เหมือนกับอยู่ป่าอยู่เขา ใช้แทนใบตองค่ะ ใช้ฟักทองแทนใบตอง ปรุงแล้วจะเอามาใส่ไว้ แล้วก็จะนึ่งทั้งลูก คว้านไส้ออกให้หมดค่ะ ข้างในนี้ไม่ต้องล้างก็ได้ เพราะว่า มันไม่มีอะไร มันก็มีแต่ฟักทอง เราก็เอาแต่ไส้มันออก เพราะว่าข้างนอกเราล้างเสร็จแล้ว ขูดขูดเอาไส้ข้างในมันออกให้หมด ทีนี้เราก็เอาปรุงปลาใส่ผักใส่อะไรปรุงเครื่องแล้วเราก็มาใส่ฟักทองแล้วก็ปิดใส่ซึ้งนึ่งเลยสบายค่ะ กินฟักทองได้อีกต่างหาก หอมหอมฟักทองมันสุกมันแก่จัด ฟักทองนี่เหนียวมันนะคะ เนี่ยเราคว้านไส้มันออกให้หมด แล้วก็นี่ผัก อันนี้คือผัก มีผักกวางตุ้งต้นหอม แล้วก็ผักชีลาว แล้วเราก็จะเอามานึ่งใส่นี้ค่ะ อันนี้คือพริกที่เราจะตำใส่เกลือไปหน่อย หอมค่ะ หอมข่าตะไคร้กระเทียม ตำรวมกันเหมือนกับพริกแกงแหละค่ะ ทำห่อหมก แต่เป็นห่อหมกปลากะพง สูตรลาวเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ห่อหมกลาว ห่อหมกอีสาน ปลาร้าน้ำปลาชูรสหน่อย ปรุงคลุกเคล้าใส่กันกับปลา แล้วก็สมัยโบราณนี้พ่อแม่จะพาใส่ครกแล้วก็ตำเอาค่ะ ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่ใบตองนึ่งแต่วันนี้เราใส่ฟักทองใช้ฟักทองแทน อันนี้คือข้าวเบียร์นะคะเนี่ยใส่ข้าวเบียร์ไปนิดหนึ่งเพื่อว่าจะให้มันเหนียวเหนียว อร่อยอร่อยเหมือนสูตรอีสานเราแท้ๆ นี่คือเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราปรุงรสแล้วเราชิมรสพอดีแล้ว เราก็จะใส่เนื้อปลาปรุงรสให้มันพอดีก่อนค่ะ ใส่เนื้อปลาเข้าไปที่หลังแล้วก็คลุกเคล้า ให้มันเข้ากันอย่างนี้ เพราะว่ามันจะได้ ปลานี้เราไม่ต้องเอามาตำเราก็จะตำแต่ผัก ให้มันเข้าเครื่องก่อน เพื่อให้ผักมันยุบ เนี่ย แล้วเราก็เอาเนื้อปลาใส่รสชาติพอดีแล้ว เนี่ยค่ะ ใส่เนื้อปลากระพงลงไป หอมผักชีลาว นี่แหละคือสูตรอีสานสูตรพ่อสูตรแม่เราพาทำ ใส่ข้าวเบียร์ไปให้มันเข้มข้นเนี่ย เนี่ยค่ะคลุกเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้มีเนื้อปลา ปลากระพงค่ะ ปลากระพงทำอย่างอื่นกินมากมันเบื่อเร็วนะคะไม่เหมือนปลานาบ้านเรา แล้วเราก็เอามาทำแบบนี้ห่อหมก แต่เป็นสูตรอีสานบ้านเรา สูตรอีสานมันจะอร่อยเพราะว่ามันครบเครื่องผักชีลาว หอมกระเทียม ทีนี้ก็จะมาใส่ฟักทองที่เราคว้านไส้มันออกแล้ว เนี่ยค่ะ เราก็ลงนี้ เอาลงให้มันจนหมดนะคะ ถ้ามันไม่หมดพอผักมันยุบเราก็เติมลงไปใหม่ได้ ถ้ามันเยอะถ้าเราทำเยอะหรือไม่ก็บางคนก็จะใช้ฟักทอง2ลูก3ลูกแล้วแต่ทำมากทำน้อยอันนี้เราใช้ฟักทองลูกเดียว นี่ค่ะเราเอาใส่อย่างนี้แล้วเราก็จะเอาฝาปิดแล้วเอาไปนึ่ง แทนใบตองค่ะ ห่อหมกฟักทองห่อหมกปลากระพงใช้ฟักทองแทน เนี่ย แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งพอผักมันยุบแล้วมันก็จะลง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอผักมันยุบแล้วอันนี้มันก็จะลงไปปิดพอดี รอให้มันสุกก่อน ผลงานสิ เนี่ยค่ะมันกำลังเดือด เดี๋ยวพอมันสุกแล้วมันก็จะยุบลงไปเอง นี่ค่ะยกออกจากเตาแล้ว นึ่งแบบนี้ก็สะดวกเหมือนกันค่ะไม่ต้องหาใบตอง นี่ค่ะเอาออกมาแล้วร้อนๆ หนึ่งนานไปฟักทองอันนี้มันสุกเห็นไหม แล้วเราจะมาเอาออกค่ะเนี่ยเนื้อปลากระพงค่ะ นึ่งปลากระพงด้วยฟักทอง นี่ น่ากินนะคะดูสินี่เนื้อปลากระพง ตรงนี้ครึ่งตัวเราแล่เอาแต่เนื้อค่ะ เปื่อยมากเลย ค่ะก็จะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะเอามาวิวให้ดูว่าหมกปลาไม่ต้องใช้ใบตองใช้ฟักทองทั้งลูกนี่ค่ะ ใช้ฟักทองทั้งลูกนึ่งก็อร่อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ออกไปไหน น้ำมันก็จะอยู่ครบเลยอย่างเรานึ่งใบตองน้ำมันก็จะไหลออก น้ำมันก็จะไหลออกได้แต่เรานึ่งใส่ฟักทองนี่น้ำไม่มีทางออกค่ะ มันจะมีทางออกทางเดียวคือตรงนี้มันจะล้นออกมานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ จบคลิปแค่นี้แหละค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ